บ้ากระดานี่มัน ตั๋วสุ่มสองร้อยใบงั้นหรือ อืมเราต้องห้ามใจตัวเองไว้นะทุกคนนะห้ามสุ่มเด็ดขาดนะเออ
Okay.
เราต้องห้ามสุ่มอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นต้อง ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยอย่าอย่าไม่ได้
Two thousand years later.
ต้องห้ามใจไว้ให้ได้ เออ ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยกดเลยแล้วกันนะ อย่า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  โอเคสติมาแล้วโอเคไม่สุ่มละผีคิมฮะทุกคนนะไป ไม่ได้ทุกคนนะเราต้องสุ่มฮะทุกคนเออคอนเทนต์ปะสุ่มเลยกันนะฮะก่อนที่จะไปสุ่มเนี่ยขอตั้งเป้าหมายก่อนฮะทุกคนนะ นี่ผมอยากได้ อ่านี่ฮะทุกคนนะด้วยอาชิระคาบุโตะทุกคนนะแล้วก็มอสคิโต้ซังฮะทุกคนนะเพื่อมาอัพเนาะ
Okay.
โอเคปะตั้งเป้าหมายคือสองตัวนี้ที่เหลือคือไม่เอานะทุกคนนะไม่ต้องการนะโอเคปะระดับ เอส เอส อาร์ สักตัวทุกคนนะไม่ได้คือโห เกลือจัดนะฮะนะปะ มาแล้วมาแล้ว เออสีม่วงมาแต่ไกลโฮเลยโอเคทุกคนนะสีม่วงข้ามไปเนาะฮีโร่คลาสเอ แกไม่มีสิทธิ์โผล่มาตอนนี้นะต้องมาจังหวะนี้ เอส อาร์ นะฮะทุกคนนะไม่ใช่ดิ เอส อาร์ บวกทุกคนนะต้องมาฮะนะ อืออะไรเนี่ยเต็มเลยสีม่วงมาครับทุกคนนะอือลูกใหญ่ด้วย พวกเราที่อยากจะมี ตัวเดิมอยู่นะ ไม่ต้องมาได้นะประโจทย์นายมาพูดยาวโคตรเลยโถเออเออตัวอะไรมันนะไม่ก็มาตัวทุกคนนะนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะตอนนี้ปั้นขึ้นห้าดาวได้ฮะทุกคนนะเก่งอยู่ มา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  นั่นแหละมาจีน่ามาฮะทุกคนสิบใบฮะทุกคนนะก็ยังไม่มีตัวอะไรมาสักตัวนะฮะนะมีลี่แจงมาตัวหนึ่งเนี่ยน่ารักดีฮะนะ R ก็ไม่มีสักตัวเลยมีแต่ R กับ N เนี่ย R N เหรอมาเถอะโอ้โหหน้ากาหวานมี วี สองแล้ว วี หนึ่งแมวไอ้อะไรเนี่ยไอ้ร้อนโถ มาเหอะมาเหอะโอ้โหราชนะฟ้าลูกพี่มาแล้วน่ะ เอส เอส อาร์ อยู่ไหน ฮะผมถามให้นี่แหละ เอส เอส อาร์ อยู่ไหนด้วงน่ะมอคิเตอร์ซังล่ะฮะ โอ้ยฝึกไกเกามาทำไมเนี่ยชันนังโคฮะโอ้ ตัวอะไรอ่ะโอ้โห ไอตัวสมจากพาเด็กก็มาเหมือนกันฮะทุกคนนะไอตัวนี้นะมาบ่อยด้วย เออโอ้โหหกสิบใบแล้วนั่นน่ะเฮ้ยมันหายโอ้ยไม่เกินไปแล้วนะ มาดูดิรถสามตัวเลยเนี่ยโอ้โหมันเกินไปแล้วฮะทุกคนเหรียญมันมีจริงปะเนี่ยฮะสเน็กใหม่แล้วนั่นน่ะ โอ้โห เกลือได้เกลือดีขอให้โดนนะทุกคนนะ หรือว่าเราต้องดูแอนิเมชันนะทุกคนนะเผื่อมาไงเออ เฮ้ยนี่ไงทุกคนนะมันหนึ่งตัวนะทุกคนนะช่าเหอะจะรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับตัวที่อยู่เบื้องหน้าก่อนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมไม่เคยคุ้นเลยเนี่ยคำพูดนี้คือผมไม่เคยคุ้นเลยเนี่ยสมาธิเหรอสมาธิตัวอะไรวะมงเวเดอร์กัน อ๋อเซนทอมาเตอร์อืมเซนทอมาเตอร์นี่คือคำพูดแบบดีมากทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ อย่างน้อยก็ยังดีมาภายใน ร้อยหกสิบใบถือว่าดีอยู่ฮะทุกคนนะเบ่งกล้ามโชว์ด้วย มาที่เหลือก็โอเคทุกคนนะวางใจได้เลยฮะ ไม่มาอยู่แล้วท่านแน่ โอ้โหนี่ไงฮะทุกคนนะมาแล้วฮะทุกคนนี่แหละตัวที่เหนือกว่า เอส อาร์ ฮะทุกคนนะตัวนี้แหละที่อยากได้ โอเคทุกคนนะราชาสีฟูสองตัวทุกคนนะสีฟูด้วย โอเคทุกคนนะร้อยหกสิบใบได้ เอส อาร์ บวกตัวเดียวนะ ก็นะถือว่าดีอยู่แหละฮะทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ